สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลงครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลก่อลอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับแปลงนี้เนื้อที่7ไร่2งาน72ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จครับ ราคา 1,500,000 ยกแปลง ที่ปัจจุบันครับเป็นสวนยูคา เต็มแปลงครับ7ไร่2งาน72ตารางวา 1,500,000 ครับยกแปลง ทางเข้ามาครับเป็นทางลูกรังแบบนี้ครับ จากจุดที่ธารายืนครับหน้าแปลง ไปจนถึง ชุมชนหมู่บ้านครับ ห่างประมาณ800เมตร ถ้าเราไปด้านนี้ครับก็จะไปศูนย์ปฏิบัติธรรมครับใกล้กับสถานที่ปฏิบัติธรรมโนนระเบียงนะครับ ตรงนี้ที่แปลงนี้จะเป็นที่นา นะแล้วก็แปลงนี้ไม่ได้ทำนาครับ ปลูกยูคาไว้เต็มแปลง ปลูกยูคาไว้เต็มแปลงเลยครับ7ไร่2งาน72ตารางวา 1,500,000 ครับโฉนดคุดแดงนส4จ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินพื้นที่ตำบลก่อลอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลก่อลอยประมาณ3กิโลเมตร นะฮะแปลงนี้เลยนะครับ ลองแวะมาชมได้เลยครับแปลงนี้ แนวเขตครับแปลง7ไร่2งาน72ตารางวาของเราครับจากจุดที่ธารายืนครับตัดขึ้นไปตามถนนลูกรัง หน้ากว้างประมาณ60เมตร นะลึกยาวลงไปประมาณ200เมตรครับ ระยะโดยประมาณนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาห่างอยู่ประมาณ 800-900 เมตรครับท้ายหมู่บ้านท้ายชุมชน นะฝั่งตรงข้ามครับเป็นที่นา บริเวณ หน้าแปลงครับจะมี ท่อน้ำครับ ท่อน้ำที่ ปล่อยระบายมาจากทุ่งนา ฝั่งตรงข้ามแปลงครับ อยู่ใกล้กับสถานที่ปฏิบัติธรรมโนนระเบียงนะครับ นะหน้ากว้างประมาณ60เมตร สามารถดัดแปลงเป็นที่สวนหรือว่าจะทำนาก็ได้นะครับ เคลียร์ลิงยูคาออก หรือว่าจะ เก็บยูคาไว้ขายก็ได้ครับ 3-4 ปีครับตัดครั้งหนึ่งยูคา โละทำเป็นพวกสวนก็ได้ครับสวนมะพร้าว สวนทุเรียน ทำบ้านทุ่งนะ สร้างบ้านนากลางทุ่งครับบรรยากาศโอโซนครับตรงนี้ การเดินทางเข้ามาครับ เข้าบริเวณ ด้านข้างขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลอยเข้ามา หรือจะเข้าเลียบข้างบริเวณ วัดบ้านด่านครับวัดบ้านด่านหลวงพ่อเอียครับ อยู่ใกล้กับนานาคาเฟ่ครับ คุณผู้ชมคุณลูกค้าครับมาชมที่ดินแปลงนี้แวะ ทานข้าวครับแวะนั่ง ทานกาแฟที่นานาคาเฟ่ได้เลย นะฮะสภาพข้างเคียงครับเป็นที่นา นะครับแนวเขตของเราครับมาจนถึงเสาไม้ครับ แล้วก็ตัดขึ้นไป รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามครับ ที่ของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆครับ การเดินทางครับถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ118กิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณ115กิโลเมตร จากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนครับชลบุรีระยะทางประมาณ120กิโลเมตร จากตรงนี้ครับเข้าไปศูนย์ราชการประจำอำเภอประจันตคามครับระยะทางประมาณ7กิโลเมตร สถานีรถไฟประจันตคามครับ ที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจ โรงพยาบาลอำเภอประจันตคามครับระยะทางประมาณ7กิโลเมตรเท่านั้น ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจครับที่ดิน แปลง7ไร่2งาน72ตารางวาตำบลเกาะลอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับยกแปลง 1,500,000 ติดต่อธาราเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 0860188856 08601ครับตอง856ธารายินดีที่จะปักหมุด location ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้กับคุณผู้ชมได้ศึกษาพื้นที่ก่อนที่จะตัดสินใจเดินทางเข้ามาชมพื้นที่จริงครับ แปลงนี้รถเข้าได้ทุกชนิดครับ รถเก๋งรถกระบะรถสปอร์ตรถไฟฟ้า วันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบกิจการประกอบธุรกิจทำหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ